สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ ซึ่งสถานการณ์โควิด -19 อย่างนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง zoom072.com/od/5 Meeting ID 98380173199 โดยห้องจะเปิดที่เวลา 13:45 น.ถึง 15 น.ทั้งสดแล้วก็รีรันนะคะ ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ข่าว BoonNews พร้อมทั้งยังออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 น.ด้วยค่ะ และเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันค่ะ มาเริ่มกันนะคะ ที่ทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า บุญเก่าที่เราทำมาเปรียบเหมือนต้นไม้ที่ปลูกมานานแล้ว พร้อมที่จะออกดอกออกผล ถ้าเติมบุญในปัจจุบันอีกนิดเดียว มันก็สมความปรารถนาเกินควรเกินคาดค่ะ นี่เราก็จะเห็นเลยนะคะว่าบุญที่เราทำมานั้นไม่หายไปไหนนะคะ รอส่งผลค่ะ และที่สำคัญบุญปัจจุบันเราก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เราจะได้รับผลบุญเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ปลื้มปิติใจกับสิ่งที่เราได้ทำมาค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก็มีบุญปลื้มๆกันหลายบุญเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่บุญนะคะ ของนาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทวันคุ้มครองโลกเฟส 1 ได้จัดพิธีตักบาตรพระพี่เลี้ยงณมหารัตนวิหารโคด11 วัดพระธรรมกายค่ะ ณ ห้องปฏิบัติธรรมวิหารโคด11 วัดพระธรรมกาย นาคธรรมทายาทโครงการอุปสมบทวันคุ้มครองโลกเฟส 1 ได้เข้าร่วมพิธีตักบาตรพระพี่เลี้ยง โดยมีพระอาจารย์สุวิชัยอธิชโยผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่เป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนาคธรรมทายาทได้อาราธนาศีลอันเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งหลายนะคะ แล้วก็ยังเป็นเครื่องสนับสนุนให้นาคธรรมทายาททุกท่านสั่งสมบุญใหญ่ได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมกันนี้นาคธรรมทายาททุกท่านได้กล่าวอธิษฐานจิตก่อนที่จะได้รับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์โดยมีใจความโดยย่อว่าการได้มาทำทานรักษาศีล และ ทำบุญนะคะนับเป็นบุญใหญ่ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าผู้ให้ทานแม้ให้ข้าวเพียงทัพพีเดียวนะคะ หรืออิ่มเดียวมื้อเดียวก็ถือว่าเรานั้นได้ให้ฐานะ5ประการได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณเราคือผู้ให้ย่อมได้ฐานะทั้ง5ประการนั้นด้วย จากนั้นนาคธรรมทายาททุกท่านได้แปรแถวเข้าพื้นที่ใส่บาตรโดยมีคณะพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงแปรแถวเข้ารับบิณฑบาตด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างาม เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของนาคธรรมทายาทที่จะได้น้อมนำไปเป็นต้นบุญต้นแบบในการประพฤติปฏิบัติตนต่อไป และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีบทสัมภาษณ์ของนาคธรรมทายาทที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็น วันแรกในชีวิตจริงๆนะครับที่มาได้ บาตรพระขนาดนี้เพราะว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยโอกาสที่จะใส่บาตรเนี่ยมันน้อยมากนะครับวันนี้ได้มีโอกาส ในชีวิตถือว่าเป็นทำบุญใหญ่นะครับตักบาตรครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ครับก็รู้สึก ปลื้มในชีวิตตัวเองมากครับเป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราชาวพุทธนะครับ ควรจะต้องสืบสาน วัฒนธรรมทางศาสนานี้ต่อไปนะครับเพื่อจรรโลงพระศาสนาพุทธของเราให้เจริญ ต่อไปในตลอดกาลนานนะครับก่อนที่จะมาบวชก็ จิตใจค่อนข้างจะเหมือนว่าที่ทางพระเขาว่าฟุ้งนะครับ ตอนนี้มาแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าสงบนะครับสงบแล้วก็ มีจิตใจที่ ราบรื่นแล้วก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น อุปสรรคในชีวิตที่ผ่านมาครับตั้งแต่ที่เริ่มเข้าวัดมาเตรียมตัวที่จะ บรรพชานี่ครับก็มีพระอาจารย์เนี่ยอบรมสั่งสอนจริยธรรม กิจวัตรต่างๆที่ เราควรพึงกระทำนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่รู้ แล้วก็ได้มีการฝึกสมาธิ ทำให้จิตใจสงบนิ่งนะครับซึ่งอันนี้เป็น คุณประโยชน์กับ ตัวเองมากเลยครับในชีวิตไม่เคยผ่านมาก่อนแล้วก็ประทับใจในความเมตตากรุณาของพระอาจารย์และ พระพี่เลี้ยงทุกท่านนะครับที่ได้ดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านเลยค่ะสาธุนะคะ และสำหรับนาคยุวธรรมทายาทที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมานะคะก็ได้เข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ โดยกิจกรรมงานบุญในช่วงนี้นะคะ ทุกท่านก็จะยังทราบดีว่าอยู่ในช่วงงานบุญสำคัญค่ะ คือโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2565 เป็นงานบุญใหญ่ที่มองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งจัดขึ้นตามศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆทั่วประเทศ บรรยากาศชุ่มเย็นไปด้วยบุญกุศลค่ะสำหรับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรขึ้นเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา โดยในภาคเช้าได้ประกอบพิธีตัดปลอยผมและปลงผม โดยได้รับความเมตตาจากพระครูไพโรจน์ศรีละคุณ เจ้าคณะตำบลจอหอ เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งตัวแทนยุวธรรมทายาทได้ถวายธูปเทียนแพและดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่นาคยุวธรรมทายาทจะได้กล่าวคำขอตัดปลอยผมค่ะ และก็ได้เข้าร่วมนะคะรับการตัดปลอยผมจากท่านประธานสงฆ์ตามด้วยผู้ปกครอง แล้วก็สาธุชนได้ร่วมกันตัดปลอยผมพร้อมกันนี้นะคะ คณะสงฆ์ก็ได้ปลงผมแก่นาคยุวธรรมทายาทค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนะคะ ก็ได้ประกอบพิธีขอขมาต่อบิดามารดา และผู้ปกครองนะคะ รวมถึงได้รับมอบผ้าไตรนะคะ ได้มอบผ้าไตรแก่นาคยุวธรรมทายาท ซึ่งในช่วงเวลาของการกล่าวคำขอขมานี้นะคะ น้ำตาแห่งความปลื้มปิติของผู้ปกครองก็ได้ไหลออกมา แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของกุลบุตรนะคะ ที่มีความตั้งใจทำดีในช่วงปิดเทอมนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อการฝึกฝนอบรมตนเอง ตั้งใจปฏิบัติธรรม รักษาศีล และทุกกิจกรรม ทางนาคยุวธรรมทายาทนะคะ ได้อ่านบทความจากใจของลูกให้ผู้ปกครองได้ฟัง ซึ่งก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่ปลื้มปิติใจแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เป็นพิธีบรรพชาสามเณรโดยได้รับความเมตตาจากพระศรีหราชสมาจารย์มุนี รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นพระอุปัชฌาย์ค่ะ ซึ่งนาคยุวธรรมทายาทได้กล่าวคำขอบรรพชา ก่อนที่พระอุปัชฌาย์จะได้คล้องอังสะแก่นาคยุวธรรมทายาท ในการนี้สามเณรได้กล่าวคำขอไตรสรณคมและศีลนะคะ ศีล10 และเมื่อเสร็จพิธีบรรพชาสามเณร คณะผู้ปกครองและสาธุชนที่มาร่วมงานต่างมีรอยยิ้มที่แสดงออกถึงความสุขร่วมกัน กับการที่ได้เห็นผ้าเหลืองของสามเณร ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจและก็ภูมิใจที่กุลบุตรได้ตัดสินใจเลือกทำในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งในการนี้นะคะ พระอุปัชฌาย์ได้กล่าวให้โอวาทตอนหนึ่งว่า ใครมีธรรมะของพระพุทธเจ้า หรือเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปเจริญในชีวิต คือไปใช้นะคะในการประกอบนะคะกับการ ไม่ว่าจะทำการงานนะคะหรือว่าเรียนคนนั้นเนี่ยก็จะมีเหตุแห่งความเจริญกระทั่งถึงที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็น ธรรมะเป็นสภาวะนะคะเป็นการรักษาใจของคนเราไม่ให้ตกต่ำมีแต่จะสูงขึ้นไป เพราะฉะนั้นใครถือธรรมะใครปฏิบัติธรรม เป็นอันเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีเหตุนะคะให้เกิดความเจริญในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ทั้งนี้นาคนะคะทั้งหลายที่ได้มาบวชโยมพ่อโยมแม่ก็ได้เปิดโอกาสให้ได้มาบวชแล้วถือเป็นหนทางที่จะสร้างศีลธรรมและเอาศีลธรรมเข้าไปใส่ในใจของลูกหลานที่เรานะคะมีความหวังว่าจะต้องเจริญเติบโตแล้วก็ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องค่ะซึ่งในวันนี้ BoonNews ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะผู้ปกครองที่ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้เราไปรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ
ปลื้มใจ ก็ในขณะที่เขากล่าวคำขอขมาพิธีช่วงเช้าเนี่ยก็มีน้ำตาคลอก็มีเพราะแบบว่า คนเป็นแม่เนาะได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกถึงแม้จะเป็นแบบ บวชสามเณรอะเราก็รู้สึกว่ามันปลื้มใจนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่เราด้วยที่ปลื้มใจก็ปลื้มใจทั้งบ้านเลยเพราะว่าเขาเป็นคนเอ่ยปากเองว่าขอบวชนะซึ่งไม่ได้บังคับไม่ได้มีการบังคับใดๆเลยนี่คือเป็นเรื่องจริงจริงที่อยู่ดีๆเขาบอกเขาอยากบวชก็โครงการนี้ถามว่าดีไหมดีมากสำหรับผู้ปกครองเพราะหนึ่งคือลูกเนี่ยห่างไกลจากมือถือแน่นอน 100% เต็มแล้วก็พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเนี่ยดูแลสามเณรเป็นอย่างดีทุกคนฝึกระเบียบวินัยตื่นเช้ามา ทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ ฝึกนั่งสมาธิซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เข้าวัดทำบุญอยู่แล้วแต่ว่าในโอกาสเนี้ยค่ะที่เขามาบวชเนี่ยก็เป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่ง เหมือนกันของเขาไม่ใช่แค่ฝึกในเรื่องของหน้าที่ที่เขาจะต้องไปโรงเรียนรับผิดชอบในครอบครัวช่วยเหลือผู้ปกครองแต่มันเป็นการฝึกช่วยเหลือตัวเองฝึกสมาธิเขาส่วนหนึ่งก็คุณแม่ก็ปลื้มใจมากวันนี้ค่ะ อยากจะขอบคุณทางก้าวไล่นะคะทางโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะถ้า นักเด็กๆนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้เคยบวชเนี่ยมาลองมาบวชไม่ได้แบบว่า เหมือนทั่วไปที่เราเคยเห็นพระอาจารย์ดูแลดีมากแล้วก็ฝึกให้เณรเนี่ยช่วยเหลือตัวเอง ดีที่สุดให้ได้ช่วยเหลือกิจวัตรของตัวเองโดยที่ไม่มีผู้ปกครองเลยอยากให้จัดต่อเนื่องทุกๆปีแล้วก็เชื่อได้ว่าก็จะมีเด็กๆผู้ชายเนี่ยสนใจด้วยปากต่อปากที่พูดกันว่าที่นี่ดูแลดีฝึกจริงๆฝึกธรรมะให้กับเด็กจริงๆฝึกวินัยให้กับเด็กจริงๆรับรองว่ามันจะต้องมีนักเรียนหรือว่าเด็กผู้ชายที่สนใจเนี่ยเพิ่มเยอะขึ้นทุกปีแน่นอนเลยค่ะ
ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านนะคะที่ได้สนับสนุนให้เกิดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นค่ะมาต่อกันนะคะที่ข่าวของยุวธรรมทายาทเช่นเดียวกันจากศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางจังหวัดลำปางได้ทำกิจกรรมอบรมและได้รับการฝึกฝนอบรมภาคสนามก่อนที่จะเข้ารับการบรรพชาสามเณรค่ะ สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปี 2565 นี้นะคะนาคยุวธรรมทายาทแต่ละศูนย์ก็ได้ทำกิจกรรมฝึกฝนอบรมตนเองก่อนที่จะเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรค่ะสำหรับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางก็เช่นเดียวกันนะคะที่น้องๆนาคยุวธรรมทายาทก็ได้ทำกิจกรรมฝึกฝนอบรมตนเองกันทุกวันอย่างเข้มข้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมเก็บกวาดเช็ดถูวางสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและได้ปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกๆวันเพื่อฝึกใจให้หยุดนิ่ง รวมทั้งนาคยุวธรรมทายาทยังได้ฝึกภาคสนามอีกด้วยค่ะซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับนาคยุวธรรมทายาทเป็นอย่างมาก สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนก็จัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนนะคะได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะได้รู้คุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้บวชทดแทนคุณบิดามารดาและบุคคลที่เราเคารพรักน้องๆได้เข้าร่วมอบรมนะคะทางศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางก็ได้ทำการตรวจ ATK ทุกท่านเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยในการอยู่ร่วมกันค่ะ ในช่วงนี้ BoonNews นะคะมีบทสัมภาษณ์ของพระชาญจิตญาณยุตโตซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางพร้อมด้วยนาคยุวธรรมทายาทที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะเราไปรับชมแล้วก็ปลื้มใจไปพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ก็เปรียบเสมือนการปลูกต้นกล้าแห่งธรรม ซึ่งในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนานี้ ในศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางก็ตอนนี้มีผู้สมัครเข้ามาเกือบ 40 คนละ เมื่อเข้ามาแล้วก็ได้เริ่มฝึกนะฝึกตั้งแต่การอยู่ร่วมกันนะมีฝึกระเบียบฝึกวินัย การหล่อหลอมให้มีความลงตัวนะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น เป็นการฝึก ความรับผิดชอบต่อตนเองและหมู่คณะ และก็ฝึกความสามัคคีทำงานเป็นทีม ในการที่อยู่ร่วมหมู่คณะก็ถือว่าได้ทำทุกวัน และพร้อมนี้ก็ได้เตรียมตัวบวชในการ ท่องคำขอขมาและขอบรรพชา ซึ่งเด็กก็จะได้รับการฝึก ในการให้ได้มีความพร้อมในการที่จะ เป็นผู้ได้โอกาสเป็นผู้ที่เป็นสามเณรเป็นเหล่ากอของสมณะ นะ ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ถือว่าการบวชนี้ เล็งผลถึงการที่เยาวชนจะได้เรียนรู้ธรรมะ นำมาประพฤติปฏิบัติ แล้วให้ได้รับความสุขมีที่พึ่ง ให้กับตนเอง ไปขยายคุณความดีในการที่ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรในการเป็นต้นแบบต้นบุญให้กับสังคมโลกต่อไปหลายท่านก็อาจจะเรียนต่อนะคือหมายถึงว่าบวชเรียนต่อก็มี แล้วก็จะได้เรียนทั้งปริยัติปฏิบัติไปสู่ปฏิเวท ตราบใดที่พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมากเท่าไหร่ ก็นั่นก็หมายความว่าสันติสุขและสันติภาพก็จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้และ ได้ชื่อว่าเราทุกท่านก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและก็สร้างสันติสุขและสันติภาพให้กับโลกใบนี้ ด้วยกันทุกท่านก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้นะ
บวชเพื่อทดแทนคุณของมารดาและบิดา ศึกษาธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยครับ สิ่งที่ได้ จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ทางศูนย์ มีทุกอย่างให้พร้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน อาหารการกิน ที่พักอาศัย ทางศูนย์มีให้พร้อมหมดครับ และการที่ได้มาในครั้งนี้ รู้สึก ดีใจมากๆครับ เพราะเนื่องจากทางศูนย์จัดให้มีการนั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัดเช้าทุกๆเช้าครับ และนอกจากนั้นยังมีการฝึกระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกระเบียบแถว ฝึกระเบียบการนั่ง การยืน การเดิน มารยาทต่างๆด้วยครับ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการบวชครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์จากการนั่งสมาธิสวดมนต์ช่วยให้เราผ่อนคลายยิ่งขึ้น รู้สึกสบายยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ได้เรื่องของมารยาทระเบียบที่ทางศูนย์มีการ ฝึกให้ครับ รู้สึกใจใสนะครับ สุดท้ายนี้อยากขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพภัตตาหารและเจ้าภาพการบรรพชาสามเณรครั้งนี้ทุกๆคนครับ
เรียกว่าเป็นความปลื้มปิตินะคะของผู้ที่ได้สนับสนุนโครงการทุกท่านค่ะที่ได้เห็นภาพดีๆอย่างนี้นะคะที่เยาวชนนะคะชายของเราเนี่ยก็จะเติบโตนะคะเป็นคนเก่งและก็คนดีเป็นอายุพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวจากวัดพระธรรมกายกันบ้างค่ะที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระธรรมวงศาจารย์อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 ค่ะ ตัวแทนคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายนำโดยกองการคณะสงฆ์กองสำนักงานวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตร4จังหวัดภาคใต้ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระธรรมวงศาจารย์อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 อดีตเจ้าอาวาสวัดโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำหรับพระธรรมวงศาจารย์ได้เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2479 ณ ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อุปสมบทเป็นพระภิกษุขณะอายุ 21 ปี ได้รับฉายา จิตตทันโตนะคะ ณ วัดคลองแห จังหวัดสงขลา ด้านสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2528 เป็นพระครูปริยัติกิติสุนทร พุทธศักราช 2532 เป็นพระโสพลปริยัติยาภรณ์ ปีพุทธศักราช 2540 เป็นพระราชวีราภรณ์ ปีพุทธศักราช 2547 เป็นพระเทพวีราภรณ์ ปีพุทธศักราช 2554 เป็นพระธรรมวงศาจารย์ค่ะ ทางด้านตำแหน่งนะคะ ปีพุทธศักราช 2518 เป็นเจ้าอาวาสวัดกาญจนาราม ประเทศสิงคโปร์ ปีพุทธศักราช 2532 เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา ปีพุทธศักราช 2539 เป็นเจ้าคณะจังหวัดสงขลา ปีพุทธศักราช 2549 เป็นรองเจ้าคณะภาค 18 ปีพุทธศักราช 2551 เป็นเจ้าคณะภาค 18 และปีพุทธศักราช 2557 เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 ค่ะ ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอนุโมทนาบุญนะคะ กับนักสร้างบารมีในต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไปกันที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรปิยวัน กัลยาณมิตรเคนเนส มาลินส์ กัลยาณมิตรดาวัน กัลยาณมิตรทวีศักดิ์ กัลยาณมิตรอเล็กซ์ วงแหวนแก้ว พิธีทอดพระป่าบำรุงวัดประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทองสายราชพงษ์และครอบครัวนะคะ พร้อมด้วยร้านยำมิไทย กัลยาณมิตรมานี กัลยาณมิตรสกอต ลอเรนเซน ส่วนพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัวพร้อมด้วยกัลยาณมิตร ประมวลศิลป์โฮกแลนด์และพร้อมกันนี้นะคะทุกท่านก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทสรรเสริญ และพิธีวางดอกไม้ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ร่วมกันด้วยค่ะ และที่เวลา 22:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นคณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับที่วัดพระธรรมกายประเทศไทยนะคะโดยประธานกองบุญบูชาข้าวพระของวัดพระธรรมกายฟลอริดาได้แก่กัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึก และครอบครัวพร้อมทั้งคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านจำนวนกว่า 25 ครอบครัวค่ะ ซึ่งก็ได้มาเป็นเจ้าภาพกองบุญบูชาข้าวพระประจำเดือนเมษายนก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาด้วยนะคะสาธุค่ะ มาต่อกันนะคะทางด้านของวัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันค่ะได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญผ้าป่าฉลองครบรอบ10 ปีวัดพระธรรมกายเทนเนสซีค่ะ โดยภายในงานตัวแทนคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมพิธีกรรมผ่านทางระบบออนไลน์สวดมนต์ทำวัดเย็นก่อนที่ทุกท่านจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จากนั้นเป็นพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยท่านประธานสงฆ์ได้ทำหน้าที่จุดแทนซึ่งคณะประธานและสาธุชนก็ได้ส่งใจกันมานะคะผ่านทางออนไลน์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆประกอบด้วยพิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าฉลองครบรอบ10 ปีวัดพระธรรมกายเทนเนสซีของคณะประธานทั้งหมด8คณะพร้อมทั้งได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัชโดยกัลยาณมิตรโทนี่กัลยาณมิตรซินดี้กัลยาณมิตรแดเนียลและกัลยาณมิตรจัสตินเจริญนามเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญเครื่องอัฐบริขารโดยมีกัลยาณมิตรโทบี้กัลยาณมิตรเมลานียังเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานได้ถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับที่วัดพระธรรมกายประเทศไทยโดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดนะคะ ทางสถานี GBN พร้อมกันทั่วโลกค่ะจากนั้นก็ได้รับชมประมวลภาพการสร้างบารมีช่วงเดือนที่ผ่านมาด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีด้วยค่ะ และก็ต่อเนื่องกันนะคะที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มที่เวลา 20:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น พระครูวินัยธรปิยะปิยวาจโก ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์แห่งพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ โดยมีพิธีถวายประทีปแสงสว่างกัลยาณมิตรชนกนาถพิมพ์ศรีและครอบครัวเป็นประธาน ซึ่งในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์จากนั้นคณะประธานแต่ละคณะได้พร้อมใจกันจุดประทีปบนแท่นประทีปพร้อมกันนี้ได้ประกอบพิธีถวายดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยมีกัลยาณมิตรอรรถพรเรืองธรรมกิจและครอบครัวเป็นประธานนำกล่าวคำถวายและได้น้อมนำพานดอกไม้ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยมีกัลยาณมิตรคำพั่วกัลยาณมิตรไต่คำนวรังสีและครอบครัวเป็นประธานนำริ้วขบวนผ้าป่ามาวางหน้าแท่นคณะสงฆ์ส่วนท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่าก่อนที่จะประกอบพิธีถวายกองบุญธรรมทูตโดยมีกัลยาณมิตรสำราญกัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุขและครอบครัวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานแต่ละคณะก็ได้น้อมนำพานกองบุญและเครื่องไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์จากนั้นได้รับชมวิดีโอสหวาระเดือนเกิด และร่วมพิธีบูชาข้าวพระโดยได้ร่วมกันนั่งสมาธิกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จนจบพิธีกรรมค่ะซึ่งทุกท่านก็ปลื้มปิติใจและก็เบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีท็อป 10 นะคะยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร รวมถึงนะคะปริมณฑลกับยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรทั่วประเทศด้วยมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะว่าที่ไหนนะคะจะติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับ 1 นครหลวง 1 อันดับ 2 นครหลวง 14 อันดับ 3 นครหลวง 10 อันดับ 4 นครหลวง 5 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 17 อันดับ 7 นครหลวง 4 อันดับ 8 นครหลวง 9 อันดับ 9 นครหลวง 7 และอันดับ 10 นครหลวง 11 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ อันดับ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับ 2 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 3 จังหวัดนครราชสีมา อันดับ 4 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 5 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 6 จังหวัดเลย อันดับ 7 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 8 จังหวัดสกลนคร อันดับ 9 จังหวัดชลบุรี และอันดับ 10 นะคะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันนะคะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะก็จะถึงวันคุ้มครองโลก One Mind One World นะคะ Earth Day วันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2565 เรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกเลยนะคะร่วมกันจุดประทีปนั่งสมาธิสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้ครบ 4,300 ล้าน 78 จบ โดยสามารถร่วมกิจกรรมแบบออนไลน์นะคะได้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะที่ www.zoom072.com หรือ www.gbnus.com ค่ะ แล้วก็เรียนเชิญนะคะทุกท่านร่วมบุญปรับปรุงสภาธรรมกายสากลสถานที่สร้างบุญใหญ่ของสาธุชนจากทั่วทุกมุมโลกค่ะปรับปรุงสภาธรรมกายสากลส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากลนะคะซึ่งเป็นบุญใหญ่วันที่ 22 เมษายนบูชาธรรม 78 ปีหลวงพ่อร่วมบุญผ่านธนาคารกรุงไทยบัญชีวัดพระธรรมกายค่ะหมายเลขนะคะ 1521202087 หรือทำบุญออนไลน์ ที่ http://donate.bkcmain.org ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดหรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-831-1000 ค่ะและวันนี้ค่ะ BoonNews ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเรามาพบกันได้นะคะในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 14 น.ถึง 15 น.ทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ zoom072.com/od/5 Meeting ID 98380173199 Passcode 072 นะคะและสามารถที่จะทบทวนได้ทาง YouTube ช่องข่าว BoonNews และรับชมได้ทางสถานี GBN ในเวลา 17 น.ด้วยค่ะช่วงนี้นะคะต้องขออนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ